ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 26 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 5 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 52 53 54 92 93 เม็ดเดียว 95 ชุด 3 ตัว 095 852 และ 539 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 0 กับ 3 ฟัน 3 เจาะ 02 04 05 32 34 เม็ดเดียว 38 ชุด 3 ตัว 538 602 และ 439 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 6 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 63 64 65 73 74 เม็ดเดียว 79 ชุด 3 ตัว 179 876 และ 297 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ